คนไทยทำงานหนัก ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เกินค่าเฉลี่ยของโลกนะคะ ซึ่งอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และวัยทำงาน ห้าสิบแปด ล้านคน รายได้ครัวเรือน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน เป็นข้อมูลจากสถาบันวิจัย จี เอฟ เค และสำนักงานสถิติค่ะ แต่ยังมีคนบางกลุ่มที่ทำงานหนักกว่านี้นะ เป็น feedback ใน TikTok ที่เข้ามาแชร์ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน inbox นะคะ เขาบอกว่าเขาทำงาน เจ็ด วัน ซึ่งถ้าอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง โดยรวมแล้วก็เท่ากับ ห้าสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ แต่ก็ยังมีอีกบางกลุ่มที่ทำงานหนักกว่านี้นั่นคือทำงานวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือนายจ้างจ่ายค่าจ้างให้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด จ่าย โอ ที ให้น้อยกว่า หรือไม่จ่าย โอ ที เลย ลูกจ้างทำโอฟรีตลอด อี พี นี้เรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของเวลาการทำงาน การจ่ายค่าจ้าง การจ่ายค่าล่วงเวลา การจ่ายค่าทำงานในวันหยุดตามกฎหมายแล้วกำหนดไว้ว่ายังไง ถ้านายจ้างไม่ทำตาม ลูกจ้างจะทำยังไงได้บ้าง กฎหมายกำหนดให้ทำงานวันละไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าตามที่ตกลงกัน แต่ต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นี่คือมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ทีนี้ถ้าจำเป็นจะต้องทำงานล่วงเวลา นายจ้างต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างก่อนนะคะ เรามาดูค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดกันนะคะ ค่าล่วงเวลาในวันทำงานปกติ พนักงานรายวันรายเดือนต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นค่าล่วงเวลาในวันหยุดทั้งพนักงานรายวันรายเดือนนายจ้างจะต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่า สาม เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง ส่วนค่าทำงานในวันหยุดนะคะ พนักงานรายเดือนต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง เท่า พนักงานรายวันจ่ายให้ไม่น้อยกว่า สอง เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงค่ะ แต่ก็ยังมีกำหนดอีกด้วยนะคะว่านายจ้างจะสั่งให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดโดยรวมเวลาทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน สามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ทั้งหมดนี้เลยทั้งในเรื่องของการจ่ายค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดแล้วก็รวมระยะเวลาที่สั่งให้ลูกจ้างทำงาน ถ้านายจ้างฝ่าฝืนไม่ทำตามกฎหมายนายจ้างมีโทษนะคะ ก็คือมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พรบคุ้มครองแรงงานค่ะ ทีนี้ในเรื่องของค่าจ้าง นายจ้างจะต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด ซึ่ง หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาก็มีการปรับค่าแรงอัปเดตล่าสุดแล้วนะ นายจ้างก็จะต้องปรับขึ้นให้นะคะ ตามที่กฎหมายกำหนด คุณทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดไหนก็ต้องไม่น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเลยนะ และก็ในส่วนของค่าทำงานล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุดพลอยขอย้ำเลยนะว่าเราต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้น จะให้ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนไม่ได้ บางกรณีนะคะ ลูกจ้างเขาโอเคนะ เธอมาทำงานล่วงเวลา เธอทำงานในวันหยุด ฉันให้เธอเป็นหยุดวันอื่นชดเชยแทน ลูกจ้าง happy โอเคได้ค่ะ แม้วันนี้เขาจะยินยอม มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในทางกฎหมายไม่เกิน สอง ปีนะคะ ถ้าลูกจ้างเขาเอาหลักฐานไปร้องเรียน เขาก็เรียกเงินคืนย้อนหลังได้นะ แถมนายจ้างจะต้องจ่ายดอกเบี้ย สิ บห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย ก็คือนับระยะเวลาไปเท่าไหร่ล่ะคะ บวกกับค่าจ้างที่จะต้องจ่ายเป็นเงินให้กับเขาอีก พลอยขอแนะนำเลยนะ แม้วันนี้ลูกจ้างเขาจะยินยอมนะ โอเคค่ะ ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนก็ได้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงิน แต่เพื่อความปลอดภัยและทางที่ดีที่สุดนายจ้างจ่ายเป็นเงินตั้งแต่แรกดีกว่าค่ะ ส่วนกรณีที่นายจ้างไม่ทำตามกฎหมายสักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้ทำงานเกินเวลา จ่ายค่าจ้างให้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด และสั่งให้ทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดก็ไม่จ่าย โอ ที ไม่จ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้ตามกฎหมาย อายุความ สอง ปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่เรามีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนนั้น เช่นเราทำ โอ ที วันนี้ก็นับต่อไป สอง ปี ไม่เกินนี้ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดังนั้นตอนนี้เก็บหลักฐานไว้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสลิปเงินเดือนที่ยืนยันได้ว่าเขาจ่ายเงินให้เราน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดนะ รวมไปถึงข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ที่ยืนยันได้ว่านายจ้างสั่งให้เราทำงานล่วงเวลา สั่งให้เราทำงานในวันหยุดแล้วก็ไม่จ่ายเงิน ทั้งหมดนี้เราเก็บรวบรวมไว้นะคะ รอให้ถึงวันที่เราพร้อมเราลาออกมา ไม่เกิน สอง ปี เรานำหลักฐานนี้ไปร้องเรียนเรียกเงินคืนย้อนหลังได้เลยค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานง่ายๆ ขอฝากติดตาม Lawเคลียร์ด้วยนะคะ ที่ช่องนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ